ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส คณะสงฆ์อำเภอเมืองนราธิวาส ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอยี่งอ-บาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ได้จัดอบรมนักธรรมชั้นตรี แก่พระนวกะบวชใหม่ในพรรษา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพิพัฒนบุญญเขต เจ้าคณะอำเภอเมืองนราธิวาส เจ้าอาวาสวัดเขานาคาเป็นประธานสงฆ์ และได้กล่าวให้โอวาทแก่พระนวกะ สำหรับวิชาที่จัดสอนในครั้งนี้ได้แก่วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วิชาธรรมวิภาค วิชาพุทธประวัติ และวิชาวินัย สอนโดยคณะสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองนราธิวาส และคณะสงฆ์เขตยี่งอ-บาเจาะ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้เพื่อเพิ่มเติมความรู้และความเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวิธีการปฏิบัติให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ยังเพื่อให้พระนวกะได้เข้าใจในหลักคำสั่งสอนของทางพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังเพื่อสร้างศาสนทายาทในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และเพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และที่สำคัญเพื่อให้พระนวกะได้มีความรู้ก่อนที่จะเข้าร่วมสอบนักธรรมชั้นตรีต่อไปค่ะ